เลข5ดาวพฤหัสบดี เป็นเทพแห่งครูผู้มีความรู้มากผู้มีปัญญามากผู้ให้ความรู้ สร้างขึ้นจากฤาษี19ตน เป็นดาวศุภเคราะห์ ธาตุดินปลายธาตุ ดินแข็ง รูปร่างท้วมๆไม่เตี้ยไม่สูงผิวค่อนข้างขาวหรือ ดำแดงออกขาว ทิศตะวันตก ประจิมทิศ สี สีส้มสีแสด รสหวาน เพศหญิง จิตใจ นิสัยเป็นคนมีเหตุมีผล เชื่อมั่นในตนเองดื้อ ไม่เชื่อใครง่ายๆชอบสอนชอบให้ความรู้ อาชีพ ครูอาจารย์นักพูดนักสอน นักสอนศาสนา สถานที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยสถานศึกษาวัดหอไตรหอสมุดห้องสมุดสถานที่ทางศาสนา อวัยวะสมองกระเพาะอาหารลำไส้ โรค เกี่ยวกับระบบสมองโรคเกี่ยวกับความเครียด ระบบทางเดินอาหาร อัญมณีแก้วไพฑูรย์ แร่ สังกะสี พระประจำวันพระปางสมาธิ บทสวดประจำวันพฤหัส ให้สวด พระสัมสัมวิสะเทพะ บทนี้ชื่อนารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพ ประจำอยู่ทิศ ประจิมทิศ ทิศตะวันตก จบเลข5ดาวพฤหัส